โรคร้ายแรงนะครับ มีเวลาให้เราเตรียมใจนะ แต่มันไม่มีเวลาให้เราเตรียมเงิน เหตุการณ์ที่ผ่านมาเราก็เห็นนะครับว่าน้าหมูเนาะได้โพสต์ลงโซเชียลนะครับ ต้องขายหลายอย่างเลยนะครับ ในการที่จะต้องเอาเงินทั้งหมดมารักษาด้วยโรคร้ายแรง นี่ก็คือเป็นโรคร้ายแรงระยะสุดท้ายนะครับ เสียเงินเยอะมากนะครับ แต่นะครับโชคดีนะครับที่น้าหมูนะครับ ตอนนี้มีอาการดีขึ้นแล้วนะครับ แต่ถ้าว่านะครับความโชคดีของแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับ สำคัญที่สุดนะครับ เรามีวิธีการรับมือหรือแก้ปัญหาในอนาคตได้ยังไง นี่คือเหตุผลเดียวนะครับ ที่ผมจะมาคุยว่าทำไมทุกคนนะครับจำเป็นต้องมีทุนประกันด้วยโรคร้ายแรงที่สูงก่อน แผนของ AIA เนี่ยจ่ายความคุ้มครองสูงมากนะครับ แล้วเบี้ยประกันต่ำนะครับ ยกกรณีเนาะ เพศหญิงอายุ 30 ปีเนี่ยเก็บเงินปีละ 18 แบงค์เทาเนาะ เราลองคำนวณกันเองเนาะ จะมีความคุ้มครองเฉพาะโรคร้ายแรงเนี่ยถึง 30 ล้าน แต่กรณีตุยหรือลืมหายใจนะครับ มีเงินมรดกให้คนข้างหลังถึง 3 ล้านกว่าบาทนะครับ และที่สำคัญนะครับ ตรวจเจอ 44 โรคร้ายแรง ไม่ต้องจ่ายเบี้ยประกันแล้ว เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารนะครับ สามารถกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมนะครับ คิดถึงประกัน คิดถึงอาจารย์ต้น ขอบคุณครับ